Hello guys, welcome to Nene World ฮะ วันนี้นี่นะครับ เราจะมาเล่นเกมสักครู่นะครับ Brookhaven กันนะครับ Brookhaven ง่าย โทษทีครับผมกินมาม่าอยู่ครับ ไปเล่นกันเลยดีกว่าครับ เริ่มจากขั้นตอนแรกนะครับ เราจะต้องพาทัวร์ map ก่อนครับ ไปทัวร์ map อะไรครับ อันนี้คือจะเป็นจุดเกิดของเรานะครับ จะมีเป็นเก้าอี้ไม้นั่งแล้วก็มีน้ำพุนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ จะเป็นชิงช้าครับ เดี๋ยวเล่นชิงช้าให้ดูนะครับ นี่ครับชิงช้าต้องเล่นงี้ครับ นี่ครับ นี่คือการเล่นที่สนุกที่สุดในชีวิตผมเลยครับในชีวิตหนูเลยครับ วี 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 อี คุณผู้หญิงครับ เวลาเห็นคนเล่นชิงช้าอยู่อย่ามากั้นครับ ต่อไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นโซนสระว่ายน้ำครับ เวลาเราจะเล่นสระว่ายน้ำนะครับ เราต้องใส่บิกินี่ครับ บิกินี่ก็จะอยู่ในรูปกางเกงผู้หญิงเลยนะครับ มีให้เลือกหลายลายครับ มารีวิวกันด้วยดีกว่าครับ นี่คืออันแรกครับ อันที่สอง อันที่สาม อันที่สี่ อันที่ห้า ผมว่าอันนี้มันไม่ใช่หรอกครับ ผมมาร์คครับ แล้วก็อันนี้ครับ จริงๆมีอีกหลายลายนะครับ ต้องไปหาครับ ผมขี้เกียจครับ เราจะใส่อันนี้ลงน้ำก็แล้วกันนะครับ เรามาเล่นเครื่องเล่นแรกเลยครับ นี่คือสไลเดอร์ที่ทุกครั้งที่ผมเล่นผมจะต้องตกลงมานะครับ วี นี่ครับแล้วผมก็ต้องนั่งในน้ำแบบนี้ครับ เอาละครับ ต่อไปตรงนี้เราสามารถรับจ็อบเป็นบอดี้การ์ดได้นะครับ ตรงนี้ด้วยครับ นี่ วี สนุกดีนะครับ แล้วก็ยังมีโซนอาบแดดนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะมาต่อที่ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เดเคนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสนามเด็กเล่น เราเข้ากันทางนี้ได้เลยนะครับ วิธีเข้าของผมนะครับ เป็นวิธีเข้าที่ถูกนะครับ คนอื่นเขาเล่นเขาผิดครับ โอเคครับ เราเข้ามาใน daycare แล้วครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ว่างๆนะครับ กระโดดไปมาเล่นได้นะครับ และตรงนี้ก็จะมีให้รับจ็อบนะครับ แล้วก็จะมีของเล่นเกลื่อนกลาดไปหมดเลยครับ ถ้าแม่ผมมาอยู่ที่นี่แม่ผมตายแน่ครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับเราจะไปรีวิว school กันนะครับไปรีวิว school กันเถอะครับ เย้ school มีอะไรบ้างเอ่ย ตรงนี้มีให้รับ job เป็น student กับ teacher นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นล็อกเกอร์ครับ เขาบอกว่าต้องเป็นนักเรียนก่อนเดี๋ยวลองทำให้ดูนะครับ เป็นนักเรียน โอเคครับ ลองมาทำดูกันเลยครับ นี่ครับได้ตู้นะครับ ติดบ้าครับ ช่วยผมด้วยครับ โอเคครับ ตรงก่อนที่เราจะมีหลากสีสันนะครับ เรามาดูกันเถอะครับ มีอะไรบ้าง ตรงนี้มีสีเขียวนะครับ ขอแต่งตัวให้มันน่ารักหน่อยนะครับ โอเคครับ อยากใส่ชุดนี้ครับ สวยมาก ชุดนี้อาจจะเป็นไม่ใช่ชุดว่ายน้ำนะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับ ต้องใส่อันนี้ครับ มีหลากสีสันมากๆเลยนะครับ ดูสิครับ เอาละครับ ตรงนี้จะเป็นห้อง math นะครับ ในห้อง math เราสามารถ ตรงนี้จะมีหนังสืออยู่นะครับ เราหยิบมาอ่านได้ครับ เรามีเก้าอี้ ส่วนตรงนี้เขียนได้นะครับ ห้อง math เราต้องเรียนเลข นี่ครับ ห้อง math เราต้องเรียนเลข ห้องต่อไปครับ ห้องนี้คือ English ครับ Hello class, today there will be a new student joining us today. โอเคครับเป็นภาษาอังกฤษครับ ตรงนี้จะเป็นโรงยิมนะครับ นี่ครับโรงยิมเล่นบาสครับ นี่ครับ เผื่อใครที่ไม่มีประสบการณ์ในการเล่นบาสนะครับ กดที่รูปกระเป๋าปลาเก๋าตรงนี้นะครับ กดที่รูปบันไดครับ เอาบันไดมาครับ วางครับ โอเคครับ แล้วก็ปีนขึ้นไปครับ แล้วก็โชว์ลูกบาสลงไปเลยนะครับ ชนให้ลงนะครับ นี่ครับ ถ้ามันขึ้นคำขึ้นมาแปลว่าชนะนะครับ เอาละครับ ต่อไปนะครับ ห้องนี้เป็นห้อง science นะครับ สอนเรื่องพัดพัดพัดครับ อันนี้เป็นโรงหนังนะครับ เราไปดูในโรงหนังกันเถอะ ตรงนี้สามารถปิดได้แบบนี้นะครับ นี่ สุดยอดสุดๆไปเลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับขึ้นมาด้านบนครับ ตรงนี้จะมีให้ปรับไฟนะครับ เดี๋ยวผมมาแป๊บนึงนะครับ เปิดก่อน โอเคครับ หลังจากเปิดแล้วโอ๊ยโอ๊ยก็ขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ เราสามารถเลือกสีไฟแล้วก็เอาไปผสมกันได้นะครับ นี่ครับ กลายเป็นสีม่วงครับ อันนี้ก็เหมือน ที่ใช้ว่ามันคือห้องเรียนผสมสีนั่นแหละครับโอเคครับ ตรงนี้ให้มันฉายไปฉายมาได้นะ นี่ฉายไฟแบบนี้ ไฟเลือกสีได้หรือเปล่า ขอดูก่อนนะครับ สีนี้ ไม่ได้นะคะ มันแค่ส่องไฟสีขาวมาเฉยๆเอาครับ ตรงนี้เราสามารถปิดตรงนี้ได้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราขึ้นมาชั้นบนนะครับ ตรงนี้จะมีคาเฟ่ทีเรียนะครับ เป็นโรงอาหาร โอเคครับ มีอาหารให้เลือกซื้อนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำครับ ทัวร์ห้องน้ำหญิงก่อนครับ นี่ครับ นี่ดูสิ ห้องน้ำหญิง อันนี้ห้องน้ำชายนะครับ นี่ครับ ชักโครกครับ ส่วนในนี้จะเป็นห้องน้ำชายนะครับ เราเล่นครับ สลับกันเลยครับล่ะ ไปครับ ต่อไปตรงนี้นะครับ จะเป็นห้องดนตรีนะครับ เราเล่นเปียโนได้ นี่แล้วเราก็สามารถหยิบกีตาร์ขึ้นมาเล่นได้นะครับ ตรงนี้จะเป็น ห้อง อ่านไม่ออกครับ มันคือห้องอ่านไม่ออก ผมไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรอะครับ นี่ขอเปลี่ยนสีไฟให้มันเข้าก่อน สีชมพู ต่อไปตรงนี้จะเป็นห้องศิลปะนะครับ เดี๋ยวผมวาดรูปให้ดู วาดรูปอะไรดีหนอ วาดรูปสิ่งที่กำลังกินอยู่ตอนนี้ นี่ครับ สิ่งที่ผมกินอยู่ตอนนี้นะครับแบบนี้ด้วย แบบนี้ด้วย แล้วก็อีกอันนึงนะครับ แบบนี้นะครับ มันคือช้างน้อยครับ โอเคครับ ไหนๆก็วาดและกินสักคำหนึ่ง ครกด้วยครับ ถ้าผมทำ AS ทำช่อง ASMR ผมคงจะได้ท็อป 10 เลยครับ ผมชอบ ASMR แกล้งเพื่อนด้วยครับ สถานที่ต่อไปนะคะจะเป็นโรงพยาบาลครับ ในโรงพยาบาลมี Easter egg ที่หาง่ายมากๆครับ เดี๋ยวจะบอกให้ด้วยนะครับ เราต้องเข้าโรงพยาบาลก่อน นี่ครับเข้ามาตรงนี้แล้วนะคะ มันจะมีให้สมัครเป็นหมออยู่ครับ ตรงนี้นะคะเป็น Easter egg เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ หาง่ายมากเลย ห้องนี้จะเป็น สถานที่ที่หมอไว้นั่งนะครับ ก็จะมีห้องแบบนี้ด้วย เราสามารถปิดเปิดตรงนี้ ปิดเปิดอันนี้ได้นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องเอ็กซเรย์ครับ เอ็กซเรย์ให้ดูครับ เราต้องเข้าไปแบบนี้ก่อนนะครับ หลังจากนั้น เราต้องกดเปิดประตูเองนะครับ แล้วมันก็จะมีผลตรวจของเราออกมานะครับ ซึ่งมันจะสุ่มมั่วไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้ขาเราหักใช่ไหม เราต้องนั่งวีลแชร์นะครับ วีลแชร์จะอยู่ตรงรูปรถนะครับ ให้กด เราต้องกดเองนะครับ ห้องต่อไปนะครับ เป็นห้องนี้ครับ เป็นห้องตรวจแบบผ่าตัดอะไรแบบนี้นะครับ ไม่ค่อยมีอะไรมาก ตรงนี้ก็จะมีอุปกรณ์ตรวจนะครับ ส่วนตรงนี้ครับ เป็นห้องเด็กครับ ประตูอยู่นี่ครับ โอเคครับ ห้องเด็กก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ ก็จะมีเด็กอยู่2คนนะครับ และเด็กก็จะยิ้มตลอดเวลาครับ โอเคครับ เดี๋ยว ต่อไปเราก็ต้อง ไปดูตรงนี้นะครับ จะเป็น ที่ รถเอาไว้เฉยๆ เอาไว้จับคนป่วยนะครับ ไปดู Easter egg กันครับ โอเคครับ เอาบันไดมาครับ จริงๆ ใครเล่น obby เก่งๆนะครับ ไม่ต้องใช้บันไดก็ได้ครับ โอเคครับ เข้าไปเลยครับ นี่ครับ ก็จะเป็นห้องประมาณนี้นะครับ แล้วจะมีเป็นเหมือนห้องทดลองวิทยาศาสตร์หลอนๆนะครับ ตรงนี้มีทางออกด้วย เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ โอเคครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็น ที่ทดลอง แล้วก็จะเป็นอันนี้ครับ ซึ่งเวลาผมเล่นเกมเนี่ย ผมเอาอันนี้ไปฉีดคนทีไร คนจะกลายเป็นซอมบี้ครับ คือเขาต้องเปลี่ยนเป็นซอมบี้เอง แล้วก็จะมีไวรัสที่ช่วยเปลี่ยนให้กลับเป็นเหมือนเดิมได้นะครับ อยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ มันจะเป็นไอหลอดสีฟ้าอันนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์อะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วจะมีรูปสัญลักษณ์ แล้วก็จะมีปืน แล้วก็จะมีคนอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าอยากทัวร์เองทัวร์เองเลยนะครับ โอเคครับ ต่อไปตรงนี้จะเป็น ทางออกมาอีกทางหนึ่งนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็น หลุมศพนะครับ ในหลุมศพก็มี Easter egg ครับ โอเค ตรงนี้ก็จะมีให้คนลงไปได้ แล้วเราก็ใส่ จอห์นวิก รอเตอร์ จอห์นวิกซิส I M ไม่ไอมา อะไรไม่รู้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ is alive ตรงนี้ครับลงไปได้ครับ หลังจากนั้นถ้าเรากดตรงหลุมศพตรงนี้จะมีเสียงครับ แต่ว่าต้องไปลองทำเองนะครับ เพราะว่าผมปิดเสียงเกมเอาไว้ อันนี้จะเป็นลิซ่านะครับ Oh my god Game Counter with ขี้เกียจอ่านครับ โอเคครับ ที่ต่อไปที่เราจะไปดูกันเป็นสถานีตำรวจนะครับ ไปเลยครับเพื่อความเร่งด่วน นั่งรถสุดหรูครับ เราสามารถปรับความเร็วรถสุดหรูได้นะครับ แต่ว่าผมปรับไว้เต็มแล้วครับ โอเคครับ เปิดครับ ตรงนี้ก็จะมีรถอยู่นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีเป็น ที่เอาไว้นอนสำหรับ นักดับเพลิงนะครับ ที่ต่อไปครับ ดูตรงไหนก่อนดี ดูอันนี้นะครับ คลิปนี้นานนิดนึงนะครับ จะพยายามตัดให้สั้นนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ เป็นร้านเกมนะครับ เราจะ สู่ความเร่งด่วนนะคะ นี่ครับ ร้านเกมก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้น Happy Birthday นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น Police นะครับ เอาละครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานีตำรวจนะครับ ก็จะมีให้รับจ็อบตรงนี้ ส่วนตรงนี้จะเป็น ปะสปาวนะครับ จะเป็นกล้องวงจรปิดในแบงค์นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นคลังอาวุธมากมายครับ มีปืนสองพวงนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นห้องเก็บคนบ้านครับ ซึ่ง ถ้าเข้าไปแล้วเราจะมองคนรอบข้างไม่ได้แต่น้องเนเน่มองได้แบบนี้ เห็นไหมมองได้แล้ว เย้สวัสดีครับ นี่เราสามารถเข้ามาถ่ายทอดสดอย่างนี้ได้ครับ สวัสดีครับผมเบนโจนครับ อะไรแบบนี้นะครับปราบราบราส่วนตรงนี้จะเป็นคุกนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ให้เราสามารถแหกคุกด้วยการ มุดท่อตรงนี้ไปนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ รีบออกไปแล้วไปรีวิวอย่างอื่นกันเถอะครับ กินโค้กให้กำลังใจก่อน อ๋อใช่ครับ ด้านบนครับ ตรงนี้นะครับจะมีเฮลิคอปเตอร์นะครับ เติม Robux เท่านั้นนะครับถึงจะขับได้ แต่ว่าน้องเนเน่ไม่มี Robux ถ้าอยากให้น้องเนเน่เล่นอีกเนี่ย น้องเนเน่จะมาพร้อมกับ Robux แต่ถ้าอยากให้น้องเนเน่เติมเนี่ย พี่ๆเพื่อนๆต้องช่วยกันกดไลค์ให้ถึง 1,000 ไลค์นะคะ ไม่งั้นก็ดูคลิปน้องเนเน่ให้จบก็ได้ นะ แล้วน้องเนเน่จะ เติมเกมให้ดูต่อหน้าเลย โอ้ เราติดไฟครับ ต่อไปร้านไอติมครับ โอเคครับ ร้านไอติมก็จะประมาณนี้นะครับ หยิบไอติมกินได้ครับ แล้วก็ลบทิ้งไม่ได้ด้วยนะครับ นี่ครับ ไอติม อร่อยครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นคลับ Brookhaven นะครับ นี่ครับคลับ Brookhaven มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มีจอมนะครับ รอถึงประมาณให้ตรงเวลาเนี่ยครับ เป็น 9 PM นะครับ แล้วเราก็จะสามารถปาร์ตี้ในนี้ได้นะครับ โอเคครับ ส่วนต่อไปครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นร้านทำผมนะครับ มีทาเล็บด้วยนะครับ เป็นเหมือนซาลอนนะครับ ย้อมสีผมให้ดูนะ เอาสีอะไรเอ่ย ซุ่ม มันอาจจะพ่นนานมากนะครับ ไม่จัดจ้านนะครับ เราต้องเอาสีจัดจ้าน โอเคครับ สีที่เราต้องการนะครับ ต่อไปตรงนี้จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ด้านบนก็เป็นที่ที่เขายังไม่ได้ทำนะครับ เราสามารถหยิบของซื้อของได้นะครับ ในนี้ จะมี รถอยู่ครับ ตรงนั้นก็จะเป็นขับ จะเป็นผับนะครับ เป็นไม่ใช่ผับสิ เป็น ไม่รู้เรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ ตรงนี้ก็จะมีอาหารนะครับ ก็จะมีเป็นโต๊ะอาหาร แล้วก็จะมีร้านขายแอป ร้านขายโทรศัพท์ iPad ทุกอย่างเลยนะคะ มีคอมพิวเตอร์ด้วย และตรงนี้ก็จะมี ลานแสดงนะครับ เป็นไม่ใช่ อะไรนะครับ ลานเดินแบบครับ ตรงนี้ก็จะมีที่ให้แสดงครับ ด้านบนครับ ติดบั๊ก ขึ้นไปไม่ได้นะครับ เราจะสำรวจด้วยกันตรงนี้นะครับ จะมีเป็นแฮปปี้เบอร์เกอร์ แล้วก็จะมี ร้านต่างๆนะครับ อ๋อ ขอโทษทีครับ ขึ้นทางนี้ครับ นี่ครับ ขึ้นทางนี้ โอเค มันน่าจะเป็นห้างเนาะ ใช่ห้าง ตรงนี้ก็จะมีที่ให้เรียนบัลเล่ต์นะครับ แล้วก็ร้านของเด็ก แล้วก็ ที่สำหรับเซอร์ไพรส์ แล้วก็ตรงนี้ปิดบริการนะครับ ตรงนี้จะเป็น TV station ครับ มีให้รับจ็อบ แล้วก็มีแฮปปี้เบอร์เกอร์ด้วยครับ เอาละครับ ต่อไปตรงนี้นะครับ เมื่อกี้เห็นบางอย่างครับ นี่ครับโรงหนังครับ movie ครับ โอเคครับ ลองเข้าไปดูในโรงหนังกันเลยครับ ว้าว นี่มันว้าวมาอีกที่ชัดๆ นี่ครับ หนังดูได้นะครับ น้องร้องครับ สักครู่นะครับ โนบ้านเป็นอะไร แม่กลับมาแล้ว ลองลงไปด้านล่างดูสิ ลองลงไป ลองลงไปด้านล่างดูสิ เอาละครับ กลับมาแล้วเหรอครับ เคลียร์น้องเสร็จแล้วครับ เราออกไปกันเถอะครับ ปุ๊บปุ๊บ เราไปดูอย่างอื่น เราไปเที่ยวอย่างอื่นครับ นี่เราเคลียร์ไปได้แค่นิดเดียวเองนะครับ โอเคครับ สงสัยเราต้องต่อ EP 2 แล้ว ถ้าอยากให้มีแบบนี้อีกกดไลค์ให้ถึง1,000ไลค์นะครับ โอ้ ตรงนั้นเปิดผับแล้ว วู้ กดไลค์ให้ถึง1,000ไลค์นะครับ